ร่วมถกร่วมซักโดย ยาฟ้าทลายโจรชนิดแคปซูล จากอ้วยอันโอสถบรรเทาอาการเจ็บคอ รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
กลับมาในช่วงที่ 2 ยิ่งถกกนกซักท่านผู้ชมครับ ปีนี้เป็นปีทองของการท่องเที่ยวไทยจริง ๆ อาจารย์ครับ
ค่ะ
2559 ความจริงก็ต่อเนื่องมาเห็นความเรืองรองมาตั้งแต่ปี 58 แล้ว
ออกจากบ้านไปเที่ยวก็ได้เงินล้านนะ
ถูกต้องนักท่องเที่ยวนะฮะตอนนี้เนี่ยเงินจากการท่องเที่ยวของบ้านเราเนี่ยเป็นกอบเป็นกำเลี้ยงดูรัฐบาลอย่างดีเลยนะครับล่าสุดนะฮะทางททท.ก็โอ้โหทีนี้ก็คิดแพ็กเกจใหญ่เลยนะครับมีแพ็กเกจล่าสุดนะฮะทัวร์วัฒนธรรมข้าวท่านผู้ชมครับก็คือเป็นการจัดท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแต่ให้มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากกว่านั้นไปผูกกับแหล่งปลูกข้าวชั้นดีในภาคอีสานนะเขาเรียกว่า
เออ จ้ะ
ทัวร์จังหวัดกลุ่มร้อยแก่นสารสินนะฮะก็คือร้อยเอ็ดขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์
4 จังหวัดของภาคอีสาน
4 จังหวัดเป็นร้อยแก่นสารสินนะฮะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่ภาคอีสานเป็นกลุ่มจังหวัดด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้ประเพณีการเก็บเกี่ยวข้าวนะฮะแล้วก็ยังเป็นการช่วยชาวนาระบายสินค้าได้อีกด้วยนะครับ
อืม
ทางนี้ก็บอกว่าเมื่อไม่นานมานี้นะฮะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาได้จัดคาราวานรถยนต์จากจีนเนี่ยเข้ามาทางอีสานของเราอาจารย์ฮะก็เข้ามาแถบที่เป็นที่ปลูกข้าวนี่แหละปรากฏว่าขากลับนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยชื่นชอบมากเหมาซื้อข้าวกลับไปบ้านเขาเนี่ยนะฮะมากกว่า900กิโล
อ๋อก็แน่ละสิข้าวเราอร่อยกว่าข้าวเมืองจีน
ใช่ไหมฮะโอ้โหนี่นะฮะ
เม็ดเล็กล้วนสุยขาวจั๊วะแล้วก็หอมมาก
แล้วททท.ก็จะสร้างกิจกรรมร่วมกันกับหมู่บ้านที่มีการจัดประเพณีอาจจะ ทำบุญคูณลาน
อ
ประเพณีการตอบืแทนพระแม่โพธิ์ศพนะฮะการนำรวงข้าวมาก่อสร้างเป็นปราสาทรวงข้าวซึ่งจะมีทุกเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมอยู่แล้วนะครับ
ม อืม
แล้วก็จัดเตรียมภูมิทัศน์การจัดงานให้พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นและก็อาจจะมี กิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มาเรียนรู้การ ดำนาเก็บเกี่ยวข้าวเองนอกจากส่งเสริมวัฒนธรรมการปลูกข้าวแล้วนะครับก็จะให้สอดรับกับจุดแข็งเดิมที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางภาคอีสานของเราหลายจังหวัดมีอยู่แล้วเพราะเป็นแหล่งผลิตผ้า
ค่ะ
คุณภาพชั้นดีไม่ว่าจะเป็นผ้าแพรวาซึ่งเป็นราชินีของผ้าไหมนะฮะหรือว่าผ้าย้อมครามเนื่องจากในวิถีชีวิตของชาวบ้านมักจะยึดอาชีพทอผ้าเป็นหลักก็จะผนวกขายผ้าไปด้วย
อืม คุณต้องไปดูนะคะเสร็จแล้วพอไปเที่ยวแต่ละจังหวัดผู้คนเอาเงินเข้าไปก็เป็นการกระจายเงินทองเสร็จแล้วก่อนจะกลับบ้านก็ซื้อผ้าทอแบบสีลายคลามผ้าอะไรต่อสวยงามมากเลยค่ะเดียนเห็นดีเห็นงามด้วยนะคะ
ใช่ ความจริงอีเวนต์นี้เราเพิ่งได้ยินข่าวนะถ้าความจริงถ้าเรารู้ข่าวมาก่อนหน้านี้ก่อนที่ยางพาราจะซบเซาเนี่ยน่าจะจัดผูกกับยางพาราได้
ก็แต่ภาคอีสานเขามียางแต่เขาไม่เยอะเหมือนทางใต
ไม่เยอะใช่นะครับ
้ ก็จัดแบบอื่นๆไปก็ได้นะคะ
คือจับ เอาหลักเอาหัวใจแบบเนี้ยแล้วก็จัดไปนะฮะ
ใช่เรียนเห็นว่าบางแห่งเขาก็มีจัดกันแล้วไม่ใช่เหรอคะอย่างเช่นบางแห่งก็มีการพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนสอนอะไรนะคะสอนกระบือค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาเรียกว่าโรงเรียน กาสอนกสิวิทย์อยู่ที่จังหวัดสระแก้วเป็นโรงเรียนฝึกควายแล้วก็ท่านผู้ชมฮะเป็นโรงเรียนที่จัดตั้งโดยมูลนิธิชัยพัฒนา
ใช
นะฮะ
่
นี่แหละครับก็เป็นโรงเรียนก็เป็นหนึ่งตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ เพราะว่ากระบือหรือควายเนี่ยโดยปกติแล้วเราก็เลี้ยงกันตามบ้านแต่ถ้าเราไม่ฝึกเขาให้รู้จักวิธีการไถนาอย่างถูกต้อง
ครับ
เขาก็จะทำงานไม่เป็นแล้วลูกหลานชาวนาสมัยใหม่ก็ฝึกควายไม่เป็นตัวเองก็ดำนาไม่เป็นเพราะฉะนั้นการที่เราไปเรียนรู้ระบบของการดำนาด้วยการใช้กระบือมันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องไปเสียสตางค์กู้เงินซื้อรถไถ
อืม อ๋อ เออ ใช่
ไม่สิ้นเปลืองพลังงานเราใช้แรงงานธรรมชาติไม่ดีกว่าหรอคะคุณกนก
สรุปแล้วทั้งคนทั้งควายไถนาไม่เป็น
ถูกต้องสิคะ
ก็เลยต้องมีโรงเรียนกาสอนกสิวิทย์นะฮะสอนควายไถนานะฮะ
ถูกต้อง แต่จริงๆเปล่าหรอกสอนคน
สอนคนด้วย
นี่แหละควรจะต้องเรียนรู้ค่ะเดี๋ยวนี้มหาวิทยาลัยบางแห่งนะคะสาขาวิชาการเกษตรเขาสอนตั้งแต่เริ่มการดำนาหว่านวัวจนกระทั่งเสร็จสีข้าวแปรรูปข้าวครบระบบเลยนะคะ
อืม อืม แล้วก็มีแบรนด์ของตัวเองนะ
ถูกต้องค่ะ
จะจำหน่ายข้าวถุงนะอาจารย์
ถูกค่ะใช้ได้ค่ะ
นะฮะนี่ครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยอาจจะมาทัวร์วัฒนธรรมข้าวมาดูผ้าของเราหลากหลายชนิดนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยเขาก็จะผนวกนี่เข้าไปอีกนะอาจารย์
ค่ะ
มีผนวกเส้นทางศาสนาตามรอยเกจิอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานเข้าไปด้วย
โอ้โหทางภาคอีสานมีหลวงพ่อหลวงตาเยอะมากเลย
โอ้โหเยอะมาก นะฮะ
นะคะน่าไปไหว้เลยเรียนว่าถือว่าดีนะคะได้ความรู้ด้วยแล้วก็ยังเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะคุณกนก
โอ้สุดยอดมากนะ ใช่ อันนี้ก็ฝากไว้โดยเฉพาะยิ่ง หนุ่มๆสาวๆซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ นะครับอาจจะเกิดที่นั่นแล้วก็เข้ามาเรียนในกรุงเทพเสร็จแล้วก็เข้ามาทำมาหากินแต่ว่าที่บ้านของท่านเนี่ยยังมีพื้นที่อยู่ลองดูจะกลับไปฟื้นฟูชุมชนของเราที่เราเกิดมาเนี่ยให้เข้มแข็งตามจุดแข็งที่ทางท่ทท.เข้าไปเบิกได้หรือไม่นะครับ
ใช เรียนว่าดีนะคะไม่ใช่พอเรียนจบเสร็จแล้วก็หาลูกหาเมียแล้วก็ทำมาหากินอยู่ในกรุงเทพเมืองกรุงเทพก็เบียดกันเป็นปลากระป๋องบ้านนอกก็เหลือแต่คนแก่ลองกลับไปมองสิคะทรัพย์ในดินสินในน้ำนะคะสมบัติของท่านอยู่ต่างจังหวัดยังมีเยอะกลับไปกันช่วยกันสร้างความเจริญเติบโตที่บ้านเกิด
ใช่ ใช่ครับ
นะเราว่าดีพวกเราจะได้ไปเที่ยวด้วยนะ
ใช่ครับผมกระจายความเจริญไปสู่ภูมิภาคนะครับเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ามาตอบคำถามกันนะครับวันนี้นะครับเชิญครับนะฮะ
ค่ะ จะเรียนเตรียมทหารน่ะ เก่งลำไทยอยู่ชมรมลำไทยเข้าเตรียมทหารได้ป่ะ
<laughs> ไม่น่าถามเลย